สวัสดีค่ะมาพบกับน้องก้าวในช่องก้าวตามรอยนะคะสำหรับ อี พี นี้น้องก้าวจะอ่านหนังสือเรื่องมานะมานีปิติชูใจ บทที่สิบเก้าของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น้องก้าวนำมาฝากให้เพื่อนๆน้องค่ะเรามาอ่านกันเลยนะคะ บทที่สิบเก้า มานะ เดิน เข้า มา เสื้อ ของ เขา ดำมอม หน้าตา ก็ มอม พอเจ้าโต เห็น มานะ ก็ ดีใจ โห เข้า ไป หา จนมานะ ล้ม ลงนอนแผ่ โต จะ เลีย แก้ม มอม ของมานะ แม่ ดุ โต ไม่ ให้ เลีย และ ไล่ มัน ไป แม่ ว่า อย่าให้ โต เลีย นะ ไม่ ดี มานะ ก็ เชื่อฟัง แม่ ให้ มานะ ไป ล้าง มือ ล้าง หน้า มานะ ก็ทำ ตาม แบบฝึก ฝึกอ่านให้อ่านว่า ลอเอียเลีย ลอเอีย เลีย มอเอีย เมีย ปอเอียเปีย สอ เอียเสีย ให้อ่านว่า เสีย มอ เสียม เสีย มอ เสียม เตีย มอ เตียม เทีย มอ เทียม ให้อ่านว่า ลอ มอ ลม ลอ มอ ลม งอ มอ งม นอ มอ นม ลอ มอ ลม จอ มอ จม ดอ มอ ดม อ มอ อม คอ มอ คม ชอ มอ ชม ขอ มอ ขม สอ มอ สม ฝึกอ่านเทียบเสียงคำที่สะกดด้วย งองู นอหนู และมอม้า อ่านตามแนวนอนและแนวตั้ง แนวนอน ช้าง ชาน ชาม เรือง เรือน เรือม เสียง เสียน เสียม มอง มอน มอม ลง ลน ลม แนวตั้ง ช้าง เรือง เสียง มอง ลง ชาน เรือน เสียน มอน ลน ชาม เรือม เสียม มอม ลม ฝึกผันคำที่สะกดด้วยมอม้า ปอม ป่อม ป้อม ยอม ย่อม ย้อม แกม แก่ม แก้ม ลม ล่ม ล้ม หาม หาม ห้าม งาม ง่าม ง้าม ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ ถาม หาม สาม งาม นาม ยาม ตาม ชาม ย้อมสี งามดี สีส้ม ลมพัด เลียมือ ถือเสียม เตรียมตัว นมวัว ตัวเมีย เสียใจ ไล่ส้ม ล้มลง กางร่ม ต้มแกง ลองชิม ส้มโอ มะขาม ขอถาม สามล้อ ข้างแรม แก้มมอม ยอมแพ้ นอนแผ่ แม่ห้าม พ่อห้าม หามของ มีดคม ห่มผ้า ช้อนส้อม หัวหอม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องก้าวด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ